พัฒนาจิต การพัฒนาจิต วันละนิด จิตก็จะผ่องใส ทำให้ปลอดโปร่งโล่งใจ มันสุขสบายกายใจ พัฒนาจิตได้ดีแล้ว ถือว่าเป็นบุคคลผู้ประเสริฐ นันโตเศธโทมนุษย์เสสุ ในหมู่มนุษย์ ผู้ฝึกตนได้ดีแล้ว เป็นผู้ประเสริฐ ที่สุด เพราะฉะนั้นใครอยากจะดีเลิศใครอยากประเสริฐ ก็จงพัฒนาจิต ที่เราต้องพัฒนาเพราะจิตมันยัง สกปรกรกรุงรังอยู่ เหมือนบ้านเมืองที่ไม่ได้รับการพัฒนา มันขัดสนทุกข์ยากขาดแคลนจะ หยิบอะไรมาใช้ก็ไม่คล่อง ฝนตกมาก็น้ำท่วม ฝนแรงหน่อยก็ไม่มีน้ำจะใช้ น้ำจะดื่มจะกิน จะบริโภคใช้สอย ก็ไม่พอดีไม่สมประกอบ ก็เรียกว่าขาดแคลน พอน้ำข้างนอกแห้งแล้งใจก็จะแห้งแล้งไปด้วย หงุดหงิด แต่ถ้าพัฒนาจิตได้แล้ว จิตนั้นจะ เป็นจิตที่ดี ชุ่มชื้นสดชื่น เห็นอะไรก็ ไม่คิดในแง่ร้าย แต่คิดในแง่ดีไม่คิดในแง่ลบ แต่คิดในแง่บวก ฝึกจิตนี่ก็ง่ายๆ วันละห้านาที ทำสักเดือนเบื้องต้น วันละห้านาที นั่ง สงบจิตสงบใจ ทำใจให้สงบที่ไหนก็ได้ นั่งรถ ประจำทางก็ได้นั่งรถไฟก็ได้ ถ้าเห็นว่าห้านาทีนั้นยังไม่ถึงปลายทางก็นั่งสมาธิเสียก่อน ภาวนาไป ให้รู้หายใจเข้าหายใจออกรู้ พร้อมด้วยหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหายใจเข้าธรรมหายใจออกโม หายใจเข้าสัง หายใจออกโค อยู่พุทโธธัมโมสังโฆตรงนี้เรียกว่าใจเราถึงพระรัตนตรัย สุขสงบสบายแน่นอนห้านาทีทำให้ได้ทุกวัน จะเช้าหรือกลางวันหรือเย็นถ้าได้วันละสามครั้ง เช้าเที่ยงเย็นก็ยิ่งดี สักเดือนแรก พอผ่านเดือนหนึ่งไปเดือนที่สองก็ใจอยากสงบแล้วที่อยากทำ พอไปเดือนที่สามที่สี่ก็ ไม่ต้องบอกเลย จิตสงบเองแล้วก็จะสบายนะ ได้ทุกวันนะ ฝากไว้ จิตสงบพบความสุขแน่นอน